สวัสดีค่ะ แอดมินจากกระเป๋าแบรนด์SUISSEWIN นะคะ วันนี้จะมาบอกขั้นตอนการตั้งรหัสกระเป๋าเดินทางกันค่ะ โดยกระเป๋าที่นำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าเดินทางรุ่น SC700 นะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เราทำการเปิดกระเป๋าเดินทางขึ้นมาก่อนค่ะ โดยรหัสที่เซตตั้งต้นมาจากโรงงานจะเป็นเลข 000 นะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ ให้กดปุ่มด้านข้างค้างไว้นะคะ พร้อมเลื่อนเปลี่ยนตัวเลขนะคะ ในกรณีนี้แอดมินจะขอตั้งรหัสเป็นเลข 159 ค่ะ ของลูกค้าก็สามารถตั้งรหัสตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 เมื่อทำการตั้งรหัสใหม่เรียบร้อยแล้วให้คลายนิ้วที่กดปุ่มลงนะคะ เราก็จะได้รหัสใหม่ตามที่เซตไว้ ในขั้นตอนที่ 4 นะคะ ทดลองทำการเปิดและปิดกระเป๋าได้เลยนะคะ ถ้าเราใส่เลขอื่นที่ไม่ใช่เลขที่ทำการเซตไว้ในตอนแรก ตัวล็อกจะทำงานทันที กระเป๋าจะเปิดไม่ได้นะคะ ให้ทดลองใส่ตัวเลขที่ถูกต้องดูนะคะ และลองเปิดกระเป๋าอีกครั้ง ตัวล็อกก็จะเปิดทำงานได้ปกตินะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่อง แนะนำให้หมุนรหัสกระเป๋าเป็นเลขอื่นไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นสามารถเปิดกระเป๋าได้ค่ะ ส่วนตัวล็อกอีกข้างสามารถทำวิธีเดียวกันได้เลยนะคะ ขอให้สนุกกับการเดินทางค่ะ